โอ้โห เสียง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 มา
เสียงอยู่ไหนเสียงมีแค่นี้เหรอ ไม่ไม่ว่าแต่เสียงเขาเสียงเราก็หมดแล้ว
ให้มันคุ้มกับที่แหกปากไปหน่อย
ไม่รู้ นะครับ
อ่ะ จบช่วงนี้ไปเรียบร้อย นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างสนุกไหมเอ่ย ตอบเป็นวิธีการ
เออมีคำอื่นไหมอ่ะขอสามคำ
ขอสามคำ อะไรนะอะไรนะ
มันมากๆคล้ายๆมันใหญ่มากเลยว่ะ ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ขอเชิญนางฟ้าทั้งสองคนมาก่อนนะฮะ
เชิญครับนางฟ้าครับ
ขอขอซาวเดินหน่อยฮะซาวเดิน ซาวเดินแบบนางฟ้า เดินมาเร็วเดินมาเดินมา
มาสิเออมา
สวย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  ขาเป็นมัดโอ้ย
เป็นไงล่ะอีกคู่มีไหมน้ำอ่ะน้ำอีกคู่มีไหม
อ้าว อ้าว
เออ ดูแลเอาใจใส่ไงคำว่าเอาใจใส่อ่ะ
อ้าว
เป็นไงล่ะเห็นไหม
อ๋อ
ไปไหนกันวะ
เห็นไหมเป็นพี่น้องที่รักกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวจิเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาไปเอาน้ำอยู่
จ๋า อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่มุกเรื่องจริง
อ่ะ
นี่เรื่องจริง
มาแล้ว
ไม่มีน้ำอ่ะเออทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
อ้าว เห็นไหม
อ๋อ
โอ
ไม่มีน้ำ
้
ครับ
ก็เลยไม่มีเสียง
คิดว่าน้ำหมดก็เลยทิชชู่มาให้
เอ้ย ตัวเอง เรา โอ้โห เช็ดไว้เช็ดไว้
เดี๋ยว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  ทิชชู่อ่ะมันดีกว่าน้ำว่ะ
มันได้ถึงเนื้อตัวเอง
แต่ว่าแต่ว่าเช็ดน้อยไปนิดนึง
อ๋อ ตัวเอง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  กินน้ำจะหมดแล้ว กินน้ำหมดแล้ว
โอเคไหม
จ้า
ค่ะ
ครับอะไรเว้น
พูดกันไปก่อนพูดกันไปก่อน
เออ
อ๋อนี่อันนี้คือไม่มีเสียง
เออ
พิธีกรหลักเราไม่มีเสียงละเธอ
ครับ
เพราะว่าเพลงเมื่อกี้หนักทั้งคู่นะ
แบ่ง
กินได้อ่ะ
ขอเสียงขอเสียงอีกทีได้ไหมคะ
เออ
จะร้องกันยัง
อ่ะยังยังเรายังไม่ร้อง
เรายังไม่ร้องเลยไม่ร้องพูดกันก่อน
เพราะว่า เวลาเรายังไม่เหลือแต่ว่า
ฮะเดี๋ยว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  อะไรคือเวลายังไม่เหลือ
ไม่ใช่เวลาเรายังเหลือ
เว เวลาเรายังไม่เหลือแต่ว่ากำลังใจเรายังเหลือ
อ่า
เออ เฮ้ย
ผู้จัดการร้านร้านเดินมาแล้ว
คิดนานปะเนี่ยมุกเนี้ย
เฮ้ยมีกล้องด้วย
เฮ้ย
ตกใจเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยเห็นไง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออ
วันนี้ก็จะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ใช่
ใช่เหมือนตอนอยู่ในบ้านเลยค่ะ
ใช่
ๆใช่
ใช่ใช่
ใช่ทุกอย่างมันแบบฉับฉับฉับหมดนะ
ใช่ใช่
ใช่
มันรันทูกันหมด
ไม่ว่าตอนที่เรารันทรูเนาะตอนที่
ใช่
ครับ
เราเช็คไมค์
ใช่ใช
อ่า
สวัส่ดีค่ะพลอยใส่วีห้าค่ะ
เอางี้เอางี้
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ เรามา
ครับ
คือในบ้านเราไม่รู้ว่ามีใครเห็นตอนเรา sound check หรือเปล่า
เออจริงจริง
เรามา sound check แบบฉบับตอนอยู่ในบ้านทีละคน
ทีละคนทีละคนเรียง
เดี๋ยว
เริ่ม
เรียงวีก่อนเรียง
วีสอง
เรียงวีเรียงวี
เฮ้ย เขียนกันก่อนไหมเนี่ย
จัดไปที่วีแรกครับ
สวัสดีครับผมโฟกัส วี สองครับผมวันนี้ จะมาในเพลงเพลงอะไรดีอ่ะ
ร้องไปเลย
อันนี้ อันนี้คือเราเราแบบเรายกบรรยากาศตอนที่เราเช็ค
เออ
ใช่สาวเช็ค
ไมค์บนเวทีใหญ่
ใช่อย่างเช่นพี่ผมก็ โอ้ยบอกให้เบรกที่
อ้าวก็คิดว่าจะโชว์ไง
ขัดใจขัดใจ
เออ
อีกนิดนึงใจขาดแล้วเนี่ย
เออที่ตอนตอนตอนเพลงนี้ในบ้านเนี่ยเขาโอมเป็นร้อยโอมเลยเนาะ
เออใช่
โอ้เนี่ยเออ
อย่าไม่ต่างกันเท่าไหร่มั้ง
อ่ะถัดมาถัดมา
อ่า
นี่พี่ สวัสดีค่ะเป็นหญิง วี สี่ ค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวคือจะบอกว่าตอนอยู่ในบ้านอ่ะเป็นเหมือนลิงใช่ไหมแต่แบบออกมาเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วนะคะรู้ยัง
อ่า เฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
มันเรียบร้อยตรงไหน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเรื่องจะเล่าสำหรับความเรียบร้อยของน้องนะฮะ
อะไรอะไรอะไร
อ่ะ
วันนี้น้องมีกางเกงสองตัวคือขายาวและขาสั้น
ขอโทษค่ะ
เออ
ผมทุกคนแบบว่าขายาวสวยมากเป็นดูแกรนดูสตรองมากใส่ขายาว
ดูแบบดูแบบสง่า
ไม่เอา
เออ
ไม่ใช่มัน
ยังไงก็ไม่เอา
มันให้เข้าคอนเซ็ปต์แบบ drive me crazy ไง
อ๋อมันต้องมันต้องเซ็กซี่หน่อย
เออเราจะมาแบบ
แล้วน้องเปลี่ยนหลายรอบมาก
เออ
เออเป็นหลายรอบมากเลย
อย่าแฉ สิน้องเกิด
อ่ะ sound check ดิ
เขาใช้เป็นวีสี่นะคะวันนี้จะมาในเพลงอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ค่ะ
เออเอาตอนนี้เลย
นะ
คือไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ
อ่ะ
สวย เราสวยเนาะอะไร
จะ
เออ
นี่ซอฟเทคปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่สวย
สวยจริง บอกน้องบอกน้องว่าน้องสวย
สวยจังนี่มี
มองตามองตา
นี่มี battle หรือเปล่า
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
ให้เร็วกว่านี้หรือเปล่า
จะให้เชียร์มวยไหม
ฮะพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ sound check sound check
เนี่ยอยากเก็บไว้ทั้งสองคนนะ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอเอาไว้ ทั้ง สามคน
อ้าว
โอ้โห
เมื่อกี้มันมีสอง
มัน มันโลภมันโลภ
ไม่คือคนที่สามอ่ะเขายังไม่ชัดเจนเว้ย
เออ
โอ้ย
มันชัดเจนก่อนเนี่ยไปทำทำการบ้านก่อน
ไม่ไม่ คนต่อไปคนต่อไปเถอะ
อ่ะต่อไปต่อไปกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะพลอยสาย วี ห้า ค่ะ
เอ อ
ค่ะ
ปกติเป็นเรื่องปกติ
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ เป็น
อยู่ในบ้านก็ท่านี้ปกติปกติ
โอ้โห
เอ๊ะ
นะครับ
จัดไปหนูเลย
ค่ะ เพลงนี้ Midnight, not far from the pavement, To pass the moonlight memory. She is smiling alone. คือทุกคนเลียนแบบท่าหนูหมดเลย
แล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆเวลาพลอยใส่
อ่ะ
ตอนอยู่ในบ้านเนาะตอนอยู่
sound check อ่า
หนูตัดมือแล้วนะจะตัดมือแล้ว
ในบ้าน
จะตัดมือแล้ว มาที่มาที่ผมแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
กันมาที่เบนซ์
คนสุดท้ายอ่ะ
สวัสดีครับเบนซ์วีเก้านะครับ
อ่า
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านเพนเราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนเล่นถึงเมืองปทุม
นี่เดี๋ยวเลือกเพลงอ่ะฉันรู้เช็คอายุพี่เขาด้วยสิ
เออ
เอาเหรอ
นะสงสง
ยี่สิบแปดสิบเก้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่า
สงสารพี่เขาด้วยนะ
ไม่รู้จักได้ไงล่ะเพลงเนี้ย
เออ
นี่จริงๆวันนี้มีมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนใครใครพอรู้บ้างว่าเปลี่ยนใครไปบ้าง
ครับ
เออเออใครใครเป็น เอฟ ซี พี่นักดนตรีบ้างเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยจับจ้องกันเท่าไหร่เลยนะ
โอ้
บอกเปลี่ยนมือกลองกับมือคีย์บอร์ดไป
มาแย่
โอ้ยรู้รู้จริงนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเรามาขอ
สัมภาษณ์
นะ
สัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันพี่ชื่ออะไรครับ
บินครับ
พี่
พี่ชื่อ
พี่
บิน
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 นะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อ่ะพี่มือกลองครับพี่มือกลองชื่ออะไรครับ
นะ
ชื่อนิวครับ
เขิน
ชื่อนิว
เขินนี่
เอ
ไอ้เดี๋ยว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 
อจี้จี้ใจเย็นใจเย็น
ขอขอนิดนึงพลอยสายเดียวไปถามพี่เขาว่าชื่ออะไรหน่อย
ไอ้เจ้า
โอ้โห
เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้
อ่า
เหรอคะ
คนนี้
พี่บินค่ะชื่ออะไรคะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปไปด้วยอ่ะ
มีถ่ายรูปด้วยมีถ่ายรูปคู่ด้วยอ่ะเฮ้ย
ไอ้นี่ถ่ายไว้โพสเลย
เออ
มันมีเรื่องราวนะ
นะ
อ่ะโอเค เรามาจบช่วงการเล่นตลกหรือเปล่าไม่รู้ของเราไปแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเข้าช่วงที่สุดท้าย
อ่า ช่วงที่ทุกคนลอยคอ
ไปเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเวลาพูดอะไรแล้วแปลให้ด้วยนะว่าแปลว่าอะไร
ฮะ
เออ
เออ
เอาเว้นแปรเอายัง
อ่ะ
เอาก่อนเอาก่อนนะ
เรียบเรียง
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ช่วงสุดท้ายด้วยกันพร้อมๆกันนะเพราะว่าช่วงที่จะถึงต่อไปนี้เป็นช่วงที่โฟกัสกับพลอยใส่ไม่ได้ร้องเก็บไปก่อนไป
ครับ อ้าว
ไป
ทำไมอ่ะ
ไปก่อน
ไอชอบไล่ลงไป